ยางเต็มมือนึงนะ จักมาแต่ก็เหลือ เดี๋ยวเราไปล้างมะหุ่งก่อนเด้อพี่น้องจะเอามาฝานไปก็เลยแล้ว อันเซอน้องนาวินไปเซอมังหอยพี่น้อง จักน่ะได้กินบ่บุ เดี๋ยวไปเบิ่งน้องนาวินเซอกันมักหอยก่อนเธอ ได้บ่น้อบอกเธอมาเซอมังหอยไปกินกับตำมังหุ่งหั่นเอิ้นได้กินบ่น้อมีอยู่อ้อ ตอน
ตัวนี้นาวินใส่รอบไว้พี่น้องครับเพิ่นมาเข่าพุ่นนะมีปลาเข็งพร้อม
โอ้ยพุ่นน่ะตาอ่อนซอนแท้เนาะ
โอ้ มีปูพร้อมได้ตัวบักใหญ่หนึงเบิ่งบ่
โอ้กินอีปูก็ตำมังหุ่งพี่น้อง มีปลาเข่งน้อยพร้อม ว้ายโอ้โคกคือหนักแท้เนาะ สวัสดีจ้าเมื่อนี้มาพบมาพอกับสาวย้อนนะพี่น้องเมื่อนี้สาวย้อนนะคะ พี่น้องมาตำมะคุงนี่เลยมะคุงของเขาหน่อยเยอะๆเฮ้ยบ่แม่นหน่อยเยอะหรอกหน่อยน้อย <laughs> กลางบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ นี่เฮาก็ฟานแล้ว ยางหลายหลายเบิ่งยางเต็มมือนึงนะ จักมาแต่ก็เหลือ เดี๋ยวเราไปล้างมะหุ่งก่อนเด้อพี่น้องจะเอามาฝาน โอ้ ไปก็เลยแล้ว อันเซอน้องนาวินไปเซอมังหอยพี่น้อง จักน่ะได้กินบ่บุ เดี๋ยวไปเบิ่งน้องนาวินเซอกันมักหอยก่อน น่ะได้กินบ่บุล่ะเอามากินกับตำมักหุ่งนี่แหละ ไปพี่น้องอัน นุ้ยนะพาพี่น้องไปอันเบิ่งน้องนาวินเซอหอยนุ้ยอัน เซอไปเซอหอยจะสิได้กินบ่บุปะเดี๋ยวเฮาน่ะพาไปเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะเอามักหุ่งไว้ก่อน ไปพี่น้อง มาหอยเสือรี่สีทอง เธอ ได้บ่น้อบอกเธอมาเสิร์ฟมังหอยไปกินกับตำมังหุ่งหั่นเอิ้นได้กินบ่น้อมีอยู่อ้อ
ก็ได้กินอยู่เด้ หอย
ก็เลยเบิ่งดู
มันเป็นหมากหอยเชอรี่เนี่ย
โอ้คือเป็นตาแซ่บแท้เอาไปกินกับตำมังหุ่งเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะหน่วยน้อยๆแบบนี้เอิ้น
นี่
มีหลายอยู่อ้อ
หลายหอยเชอรี่สีทองเด้ครับ
โอ้พุ่นน่ะพี่น้องเป็นตาออนซอน
นี่ ตัวนี้ตัวนี้นาวินใส่รอบไว้พี่น้องครับเพิ่นมาเข่าพุ่นนะมีปลาเข็งพร้อม
โอ้ยพุ่นน่ะตาออนซอนแท้เนาะ
โอ้ มีปูพร้อมได้ตัวบักใหญ่หนึ่งเบิ่งบ่
โอ้กินอีปูก็ตำมังหุ่งพี่น้อง
เบิ่งจับอีปูให้เบิ่งเด้อ
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา
เดี๋ยวนาวินสิเทลงเด้อครับพี่น้อง
แนวเสิร์ฟมักหอย
ตัวนี้ผมใส่ไว้ก้นท่อครับผมเพิ่นก็เลยมาเขา ว่าแม่นปลาสิเขามีแตะหมักหอย
โอ้หลายอยู่เดะล่ะเนาะ มีปลาเข่งน้อยพร้อม
มีอีปู
มีอีกระปูสองตัว
เหรอ
โอ้อีกระปูสองตัวพี่น้องจ๋า เอ้กินกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง
นี่ครับ ไม่ไปตำบักหุ่งให้ชิมในเด้อมานี่
จ้าได้เลยตำแซ่บๆเด้อ
ไปพี่น้องในบักหอยหลายหลายพี่น้องมึงเด้อนะวินที่สาวให้เบิ่ง นะครับปลาเข็งตัวน้อยๆนี่เราปล่อยเด้อครับบ่เอาเพิ่นที่โตนเพิ่น นี่ ครับ เราเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆเพิ่นนะครับไปพี่น้อง
มาพี่น้องไปตำบักหุ่งกินเฮาบัดนี้เอิญ ขึ้นไปถึงที่ยัง อาจ้าพี่น้องไอ้ตู้จะหนีบเขา
เจ้านี่หัวเจ้านี่ นี่ครับ
มาแล้วพี่น้องเฮานะมาเลือกหน่วยบักหอยหน่วยเยอะๆแล้วหน่วยน้อยเฮาก็เอาไว้นี่กับหม้อหม้อหม้อสู้ชีวิตขนาด
บ่สู้ชีวิตขนาดหนีบดังเจ้า
โอ้ยดังข่อยปึงกับสิปึงก้นเก่าแล้วเนาะมันหนีบดังข่อย
เลือกเอาแต่หน่วยตึงๆเพิ่นเด้อ
อืม เรียกเอาตัวหน่วยเยอะๆจักหน่อยเนาะ
ถ้าอยู่สร้างว่าด่านเนาะ เอาหน่วยใหญ่ๆเด้ออย่าเอาหน่วยน้อยเพิ่นเด้อเนี่ยจังซี้ สีทองเนี่ยสีเนี่ยร่วมกันเนี่ย เพิ่นกัดกกเข่าได้นี่ครับพี่น้อง
หอยเชอรี่
สาม พี่น้องครับสามเข่าอันนี้ น้องน้อยกับเน่าเด้อสามเข่า สามเข่าไว้บ่ได้ครับ เพิ่นไปกัดกกเข่าเบิดสามไปสามไปหันมาทางนี้ฟูเบิดแล้วต้นเขา เพิ่นเขาไปอันนี้เพิ่นเขาไปกัด ให้กัดต้นเขา
จ้ะพี่น้องเขาก็ดังไฟ แต่เด้อน่ะต้มมะหอยแล้วจ้ะพี่น้องโอ้ควันกุ๊บทิพย์อันนี้เอิญ เออจะน้อยเขาก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยไปแซ่บๆนำกันเด้อจะน้อย
ไฟติดบ่ล่ะผู้สาวญ้อดังไฟติดบ่ล่ะ
โอ้ยติดแล้วเนาะแม่สอนมาดีได้เนี่ย ติดแล้วไฟนะเห็นบ่ ได้ต้มมะหอยแล้วเด้
เพิ่นผู้สาวญ้อเพิ่น <laughs> ดังไฟติดแล้วพี่น้องเพิ่นเป็นคนดังบักลากะ สิมาต้มด้วยได้บาดนี่ กระปูอีกระปูเฮาก็ใส่ลงไปด้วยครับเอาไว้กินกับบัดนี้ หม้อสู้ชีวิตครับ
หมอหูเหียข้างนึง
เพิ่นใส่ฟืนน้อยโพดเฮาก็แหย่เขาอีกเดี๋ยวอีปู
นี่ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวอีปูเฮาสิบ่สุก
เสียงนกเสียงกา เออได้ได้กินบ่น้อมื้อนี้
ได้กิน สุกแล้วครับ โอ้ ควนซ้ำที่สุกเป่าจนดังปึงเบิดครับ
<laughs>
นี่ครับ
สุกแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปตำบักหุ่งเด้ทีนี้
น้ำร้อน เนี่ย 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 เอ๊บเอ๊บเอ๊บโอ้ควน ไฟกำลังดีเลยครับหากถ้าเรามีหมูมีหยังเราเอามาปิ้งแซ่บเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวบักหลาจะเอาไปใส่น้ำเย็นแล้วก็พัก เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้หนุ่ยตำบักหุ่งครับ
มาจ้ะพี่น้องมาตำบักหุ่งเลยทีนี้ เสิร์ฟมะเผ็ด เอาเผ็ดบ่ตากล้อง เอาเผ็ดหลายบ่ <laughs> บ่เว้านำเลยพี่น้องอืมอยากเผ็ดอยู่จักหน่อยแหละเพราะว่าแดดก็แย่ตาแล้วพี่น้องเอ้ยตะเวนกำลังจะตกดินเอามังหุงเสิร์ฟจักหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเฮาก็ตำบักหุ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เฮาบ่ได้ตำให้พี่ให้น้องเบิ่ง <laughs> นี่เลยจ้าพี่น้องมาเทกันเลย ว้ายโอ้โคกคือหนักแท้เนาะ <laughs> นี่ตำใส่อีปูล่ะพี่น้องสองตัวโอ้ยนี่จะพี่น้องอีกกระปูเนี่ยกับข้าวปุ้นไปพี่น้องไปแซ่บๆน้ำน้องนาวินน้ำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าไปวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับ
มาพบกับหนุ่ยภัทรวดีนะคะ กับน้องนาวิน
ครับผมมื้อนี้เรามากินข้าวยามแลงเนาะกินข้าวมื้อนี้พ่ออีพ่อเราบ่ได้มานำเนาะ
ค่ะ เพราะเราไม่ได้มานะคะมื้อนี้กินข้าวกับบรรยากาศแลงๆกับบักหอยที่น้องนาวินไปใส่มาล่ะค่ะพี่น้อง <laughs>
บักหอยเชอรี่
จ้าหอยเชอรี่สีทองนะคะ พี่น้องตอนกินก็เอาตาออกซะก่อนบ่เอาตาออกสิเมานะคะยามแลง <laughs> มาค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเลยนะคะ
จ้า มา มาให้เธอคำใหญ่ๆเลย
มา เธอเธอเคยสั่นคำใหญ่แท้
เอา
มันมันใหญ่กว่าปากเขาได้นี่เธอ
กะสันให้เธอคำใหญ่โลดล่ะนี่กินกับตำบักหุ่ง
โอ๊ยเธอก็ได้เนาะมาพี่น้อง เบิ่งคุณเธอเอาให้สันได้นี่คำบักใหญ่หนึ่งมาพี่น้องจำน้ำก่อนโอ๊ยอื้อ อืม
คือมือข่อย
โอ้ยเมื่อกี้นี่ มื้ออั่นเธอนั้นปั้นให้ฉันหันข้าวดำดำแต่ฉันก็บ่เว้าดอกว่า แต่ว่าก็เว้าไปแล้วล่ะ <laughs> มาจ้ะพี่น้องบักหอย
คือหวานครับข้าวตำบักหุ่ง
อืม แม่นบ่น้อ กินอิหยังก็หวานล่ะเนาะกินกับคนที่เรารัก
หือ เอาตาเพิ่นออกแหน่เด้อ
จ้า แซ่บๆปานแล่นลงทุ่งจ้ะพี่น้องมื้อนี้ อืม ไผตำวะคือแซ่บ เส้นข้าวปุ้นก็ยังเป็นสีชมพูเนาะ <laughs> เว้าบ่ได้เดะ <laughs>
หือ
อ้าว อืมก็เขามันเก่าแล้วไง
พี่ครับพี่น้อง ส่วนนี้บ่ใส่ช้อนหูดเลย
อืม
อืม
ตอนเป็นเด็กน้อยกินตำบักหุ่งเนาะ
ถุงละสิบบาทถุงละจักบาทก็
เนี่ยจั่งซี้กินแบบเนี้ย อ้าปากอ้าออกมันจะทั้งเครื่อง
ตัวก็อย่าตรงหลายติหมอ มันจี้ปากตัวย่อยลง
<laughs> ตอนยังน้อยบ่
แม่น
เอ้า เธอไม้ฉันเหี่ยไปไส
อือ
โอ้นี่เด้พี่น้อง <laughs> บ่เห็นไม้ แซ่บกินข้าวมื้อนี้ กับบรรยากาศแลงๆกับทุ่งไร่ทุ่งนา
ข้าวบ่าย
อืม
อื้อฮือ ข้าวปุ้นเขาเจ้าแซ่บคัก
เหนียว แต่ข้าวปุ้นเหนียว เหนียวแซ่บ นี่เด้อจ้ะพี่น้องอีกะปู
จ้ำดอง
คิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยเด้ แม่อั่นอีกะปูในตัวน้อยน้อยนะพี่น้อง แม่เอามาแกะแกะอีกะ แกะกระดองแล้วก็เอาไปนึ่ง
โอ้ เนี่ย
จ้ำข้าวบัดนี้แซ่บ
หือแซ่บ
มัน
ส่วนมากจี้สิแซ่บกว่าเดะ
จ้ะมันสิหอมเนาะ อืม แซ่บ อย่าลืมเอาตาออกเด้อเธอ
โอ้โอ้โอ้
อืม ผักแกล้มของเราก็เป็นหมากกระถินค่ะพี่น้อง
แม่นครับหมากกฐิน ไม่ใช่ชะอมบ่
ผักกระถินค่ะพี่น้อง เว้าเป็นตาตกใจค่ะ
โบโถ
อืม อืม นี่กับปู กัดเลย อืม
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บปานนี้ขอแล่นลงทงก่อนเด้อ
ครับไปในลงทองของข่อย
เอาของเจ้าติ ขอใส่แหน่ ขอใส่น้ำแหน่
โบราณคือหายใจแห้งแต่เดียวนี่
ท่านผู้ชมเฮาก็เป็นหมาโบราณสองตัว อีด่าง
เสือครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านน้องนาวินครับ ทุ่งนา กินข้าวครับเอ๋ยหน่อยจ้า
มื้อนี้นุ้ยก็กินข้าวกับน้องนาวินจ๋านะคะ พ่อจ๋ากับบ่มาค่ะ
อืม หวานอยู่เนาะ
อ่า มากระถินแก่
อืมเอาตาออกแหน่เด้
อื้อหือ อื้อหือ มากระถินแก่
บักหอยบ่ได้ขังเอามาก็ต้มเลยเพิ่นอยากสิแหงแหน่ครับ
ไปเก็บแบบสดๆเลยจ้ะ
งานนาวินบักหอยเชอรี่หลายครับพี่น้อง
ผักกระถินเฮาก็เก็บอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องข้าง ข้างเถียง
ข้างเหล้า เหล้าไก่
เหรอ ข้างเล้าไก่ แม่จ๋าเพิ่นปลูกไว้นะคะ
แม่นแต่กี้เขามาปลูกต้นสองต้นแล้วบัดนี้เพิ่นก็เกิดเองเพิ่นเด้
เป็นพุ่มบักใหญ่หนึ่งรู้ทางกิน บ่ได้ซื้อเพิ่น อันนี้ก็เก็บอยู่นำไร่นาเฮาค่ะ บักหุ่งก็ปิดอยู่กอหลังเรือนน่ะค่ะพี่น้อง <laughs>
อืม อืม โอ
โอ้้ยพี่น้อง <laughs> กินแซ่บหลายจนจ้ำหลายสิกระทาสิความแล้ว จำแห้งหลายติล่ะเธอ มันความมาสันบ่ได้กินอิ่มได้เด้นี่ อืม
โอ้ อืม สวยดัง
เดี๋ยวก็ดีใส่ตาเจ้าของล่ะบัดนี้ โอ้แซ่บหลายพี่น้อง เขาอยู่ไร่อยู่นาสองคน อ้อมอ้อมแอมอยู่ เสียงเป็ดเสียงไก่เสียงนกเสียงปูเสียงปลา
หืม ปลามีเสียงบ่
อืม
เจ้าก็ได้
อืม
อยู่บ้านเจ้า ค่อยได้กินแนวนี้บ่
อยู่บ้านข้อยก็มีคือกัน แต่ข้อยหั้นบ่ได้ แต่ข้อยหั้นบ่ได้กินเดะ หนูยังจำได้อยู่เลยพี่น้อง หนูสิเว้าหยังให้ฟัง ตอนยังน้อยหั้นนะ ให้ไปนานำแม่กับยาย เพิ่นบ่ให้ไปเพิ่นก็ตั๋ว ตั๋วว่ามันมี อั่น เสือ ให้ว่าซั้นหนึ่ง แล่นนำอั่นหลังรถไถเพิ่นบ่ให้ไปนำ สิให้ไปนำจั่งใดพี่น้องดื้อก็ดื้อ เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะ แม่กับยายเพิ่นไปเฮ็ดเวียก นุ้ยเพิ่นไปจอมกวน ยายก็เลยบ่ให้ไปนำ ขี้ดื้อตอนยังน้อยน่ะ
ไปกวนแนวใดล่ะยายโอ้โอ้
นั่นนั่น ไปกวนเพิ่น มักเว้ามักสอจั่งซี้ล่ะ แหย่หน้าแหย่หลัง ลุงหนูเนาะ ลุงหนู อั่น เพิ่นนอนอยู่เทิงเถียงนะ หนูยังจำได้เดะ เพิ่นนอนเทิงเถียงมันสิมีปล่องเนาะ หนูก็หาไม้ไปแหย่
จังให้เนาะเจ้า
เอาอีหลี
สร้างเป็น
หนูยังจำได้อยู่ เพิ่นก็เลยบ่อยากให้ไปนำ กวนเพิ่นยามเพิ่นนอน กลางวันเพิ่นเฮ็ดเวียกตอนเที่ยงอะนะเนาะ มากินข้าวจ้ะพี่น้อง ดำไร่ดำนาแล้วก็กินข้าวก็นอนพักผ่อนจั่งซี้นะ หือ หนูก็มึนซั้นแหล้ว หาไม้ไปแหย่แหล้วบัดนี้ ลุงเพิ่นก็บ่ได้นอนล่ะบัดนี้ ขี้ดื้อหลาย
เพิ่นเลยบ่ให้ไปนานำ
เพิ่นบ่เลยบ่ให้ไปนานำ <laughs>
คนเยอะ
อืม เสียดายบ่มีตอนปลาแดก มีตอนปลาแดกสีก อื้อ แซ่บกว่านี้อีก อืม เพลี้ยพี่น้อง
เพี้ย
เพลี้ย
บักหลาพ่อไห
เอ้า คือกินน้อยแท้บักหล้า
บ่ให้จั่งใดข้าวปุ้นก็เบิดสามจับ กระปูก็เบิดหมกหอยก็เบิดบักหลายหน่วยหนึ่ง
อืม บักหล้าพอ
นะ
เอื้อยก็สิพอแล้วล่ะบัดนี้
ครับผมพี่น้องกะบรรยากาศกะทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ สิ่งใดที่บ่ดีบ่ควรที่บักหลาแสดงกิริยาออกไปครับมื้อนี้กะ บักหลากะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับบักหลาบ่ได้ตั้งใจนะครับกะฝากพี่ฝากน้องทุกคนทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์บักหลานำเด้อกะฝากมื้ออื่นว่าเฮาสิได้หยังมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งสำหรับมื้อนี้กะมาสร้างรอยยิ้มสร้างแสงหัวเราะกับเอ๋ยหน่วยจานนะครับผมกะ
ค่ะ
สิขอลาพี่ลาน้องเพียงอันนี้ให้ไอ้หนุ่ยเว้านะครับผม
ค่ะพี่น้องก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนแหน่เด้อพี่น้อง อิหยังที่นุ้ยกับน้องนาวินเว้าบ่ควรก็ติชมกันมาได้เด้อพี่น้อง เราสิเอาคำที่ติชมของพี่ของน้องไปปรับปรุงใช้นะคะ เราก็น้องก็ยังเด็กน้อยอยู่ นุ้ยก็ยังบ่ทันใหญ่ปานใดดอกพี่น้อง <laughs> ก็ยังแบบอิหยังที่แบบว่าบ่รู้นุ้ยก็สิเอาไปแก้ไขปรับปรุงค่ะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามาให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวนุ้ยกับน้องนาวินก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วค่ะทีนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ